สวัสดีครับ อยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นมื้อนี้ครับน้องมายามครับ เขาสิจัดเมนูหยังครับ
เมนูพิสดาร
เมนูหยังครับพิสดารได้ อันนี้คือหยังเนี่ยครับ
คือสามชั้นนี่เอาง่ายๆ กันเฮาเอาไปย่างกันเถอะ กันเฮาเอาไปย่างนี่จังได๋ก็บ่กรอบ เพราะว่าหยังฮู้จักบ่
ครับ เบิ่งหนะครับ
มันเนี่ย มันสิไปย่อยใส่ เดี๋ยว ย่อยใส่ถ่านไฟลุก แต่ตัวนี้เฮาใช้การอบ
ใช้การอบ อันนี้คือหยังเนี่ยครับ หมากงอหมากแยงนี่
ไว้แต่แขวนเนื้อนี่ล่ะ แขวนอ้อมไว้นี่ อ่องต้องไว้นี่กันเถอะ
แล้วนั่นเด้ครับ
เฮาเอาน้ำใส่ขวดไว้บ่ะ ขวดน้ำปุ๊บ เราเอาถ้วยใส่น้ำไว้ เอาวางใส่ถ้วยอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวเฮาจั่งไปติดตามเนาะ
แล้วเฮาไปวางใส่ไฟ เดี๋ยวเฮายังสิติดตาม
อันนี้คือปิดนี่บ่ครับ ปิด
นั่นแหละ เครื่องอบเฮา คือคนสมัยก่อนนี่นะ เขาบ่มีดอกแบบเครื่องอบแบบไฟฟ้า สมัยก่อนนะ เขาต้องประยุกต์ใช้ นี่ก็คือเครื่องอบของเฮา เดี๋ยวไว้เจอกัน
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
แม่น
ว่าสิเอาแนวใดเนาะ
นี่ครับผม
โอ้ย ขอบคุณทีมงานครับ ติดตามไปเบิ่งนำกันครับ ไผสิว่าหยังกับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น นี่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
อันนี้เฮาก็สิฮอดขั้นตอนอบแล้วเด้
แม่นบ่ อันนี้เฮาสิวางแนวนี้บ่ครับ
มันทางไหนก็อยู่
ทางใดก็ได้ เออ ตอนเดียวก็พอ นั่นแหละ นั่นแหละ
เคี่ยวมันนี่
โอ้ อันนี้เฮาเอา
ติดตรงนี้ ตรงลวดมันนี่
ยังครับนี่ ตั้งไว้นี่ พี่น้องตามเบิ่งนำกันนะครับ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นดอก เดี๋ยวเขาสิจัดให้เบิ่งครับว่าสิเฮ็ดแนวใด โอ้ เกาะแนวนี้บ่ครับ
เกาะไว้จังซี่ล่ะ มันสิบ่เหี่ยบ่หล่นลงไป
เข้าท่า เข้าท่าเด้เนาะ เข้าท่า
ของมึงพร้อมเด้ มันสิ
เบิ่งแนวใดครับ
มันสิลงไปเลิกไปฮอดน้ำก็บ่ได้เด้ มันสิกลายเป็นต้ม
หมูนี่เฮาก็หมักแบบ
หมักแบบตาม
ความรู้สึก
ตามความรู้สึก ตามเฮามัก เฮามักยังไง บางคนก็พริกไทยแล้วแต่
จัดไปที่
แต่อันนี้เฮาเน้นความกรอบมันดอก
เอาไผสิว่าหยังเนาะ ลาภปากคักๆ ได้มื้อนี้
เฮ้ย จัดเต็มอยู่แล้วมื้อนี้
เฮ้ย คักๆๆ
ก็สิหอยต้องแต่งของมันก็ซ่างมัน ทับกันได้ คือคำว่าอบนี่มันก็สุกเสมอกันอยู่แล้ว
ไหน ไผสิว่าหยังเนาะ จัดไป โอ้ คือ
<laughs>
ลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้อง กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นว่าน้องฮักนะครับ ทีมงานอันนี้ละ เขามาจัดเมนูให้อยู่บ้านน้อยครับมื้อนี้ ก็บ่ฮู้คือกันล่ะว่าสิเป็นแนวใด แต่ว่าไก่อบฟางเขาก็จัดให้แล้วล่ะ อันนี้นี่สิเป็นการคิดค้นไปอีกแนวหนึ่ง แต่ก็น่าสิโอเคนะผมว่า
พิสดาร เขาเรียกเมนูพิสดาร
คันสำเร็จนี่มันสิมีมาเรื่อยๆ ครับ
แม่น
ไผสิว่าหยัง
เฮ็ดไปเรื่อย หาเฮ็ดไปเรื่อย อยากกินจั่งใดก็เฮ็ดเอา
ไผสิว่าหยังเนาะแนวมักแหม
แม่น มักแบบใด ชอบแบบใดก็บรรเลงมันขึ้น
ครับ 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 เอ้ย คักอยู่เด้ คักอยู่เด้เนาะ
หนาไปบ่
นี่ ต้องเอาให้เบิดได้รอบเดียว
จังว่า ธรรมดาเฮาสไตล์แบบบ่ได้ใส่เครื่องอบ บ่ได้ใส่ตัวซอย
นะครับ หมุนไปใกล้ๆ นะครับ ไปดู ครับพี่น้องครับ เอาตามลุ้นนำกัน เอามาบัดนี้ เฮ้ย สุดยอดครับผม แนวไหนครับ
เอาเครื่องอบเฮาลงบ่
ฮะ เครื่อง ไหนนะครับ ขอเบิ่งเครื่องอบหน่อย โชว์นะครับ เครื่องอบ
นี่แหละ อันนี้เบอร์ 5 พุ้นเด้นี่
เบอร์ 5
เออ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ประหยัดไฟเบอร์ 5
เอาจับมานี่จังหน่อยนะ ปิด โอ้ ดังอยู่ ดังอยู่ ดัง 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 โอ้ย เตะดังอยู่เด้
หัวตาใส่งานอันนี้มาเด้ อบไก่ อบปี๊บมา ไก่อบฟางมา
บ่แม่นว่าเตะปิดตัว
เฮาขอใบจังซี่
เอาอธิบายได้ครับจังหน่อยนะ
ฮะ
เฮาสิฮู้ได้จังใดว่าเฮาสิพอจังใดหรือว่าจังใดครับ
ตามใจเฮาเลย เฮาสามารถเปิดเบิ่งได้ตลอด บ่คือไก่อบฟาง ไก่อบฟางนี่เฮาต้องกะเวลาให้มันถูกต้อง เออ แต่ว่าตัวนี้นี่เฮาอยากกรอบส่ำใด อยากแห้งส่ำใด อยู่ที่เฮา
อยู่ที่เฮา
แม่น
ตอนนี้เฮา
สามารถเปิดได้ตลอด
ถ่าเวลา
ถ่าเวลา แต่ว่าความร้อนมันสิอยู่จังซี่นะ มันสิวนอยู่ เออ จังได๋ก็กรอบ บ่มีไฟลุก
ตามลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้คัก
คัก
ไผสิว่าหยัง ติดตามครับ ติดตาม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อะเป็นก็
ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ ตามลุ้นครับ ตามลุ้น ควันหอยหอยอยู่นี่ครับ
เนี่ยลูกไผ่เอ้ย ทุกมื้อนี่ตัดผมสั้นแล้ว
นี่ครับ
โอ้ ใช่
คัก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  นี่ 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 เอาตามลุ้นคือเป็นบุบบุบครับ เช็คนะครับ เช็คนะ คือควันบุบบุบแท้ ระวังเด้อ มันล้มเด้อ อุ้ย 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 คักคักคัก ปาด มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
กรอบ
มาแล้ว มาแล้ว
เอาอีกก็ได้ เฮาเปิด
เอาอีกครับ เอาอีก เอาอีก อุ้ย
เป็นไง
คัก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 
แม่นบ่
เดี๋ยว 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 อุ้ย ต่อเลยครับ อย่าให้มันล้มเด้อ อุ้ย คักคักคัก เมนูนี่เขาเอิ้นเมนูหยังก่อนเนี่ยครับ
ว่าพิสดาร
พิสดาร
เมนูแล้วแต่นึกได้พิสดาร
พิสดาร
ทำตามอารมณ์
โอ้ อันนี้ใกล้ไฟ
ได้ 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 ครอบอีกหน่อยนี่เป็นจังได๋
ครอบ
แล้ว เอา ลงครับ สุดยอด ทำกินง่าย โอ้ย คักพี่น้อง ตามลุ้นนำกันบัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิว่าหยัง
ก็อยู่แต่ในบ้าน
เอาเลย
เนาะ ไม่พามาบ้างอะ
เฮ้ย
แม่ เฮ้ย ไม่มาก็
ลุ้นครับ อุ้ย ได้ครับ ได้ ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ได้ว่ะ
ได้ ได้
คัก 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 เอา สำหรับมื้อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นก็
เป็นไง กรอบปะ
จากไปด้วยภาพ
จะกรอบไหมเนี่ย
นี่แหละครับ
มันจะแห้งนะ
มันจะแห้งแล้ว
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กับเมนูหยังก่อนครับ
เมนูพิสดาร หมูพิสดาร
หมูพิสดาร
แม่น
ดีกว่าเดิมนิด
เอานำเสนอครับ นี่ผู้เฮ็ดครับ กล้ามใหญ่ๆ นี่ครับ
เดี๋ยวเขาจะคิดค้น
ไป
EP ต่อไป อันไหนพิสดาร พิสดารมา
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ